คดียายจำลองกับคุณจอจาน ทางสามแพร่งที่ต้องเลือก สี่ความสูญเสียที่ไม่ได้อยากให้เกิด สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นี้มีนัดคุ้มครองสิทธิ์ ทนายสมเกียรติลั่นไม่เข้าข้างใครนะ คดีนี้เป็นคดีรกศาลทำไมไม่ทำแบบนี้ คดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา สวัสดีค่ะ ช่องมุดาไกลบ้านเจซีหัวฟูวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารทางบ้านกกอกกันอีกแล้ว เช่นเดิมนะคะ เรื่องราวข่าวสารวันนี้เจซีไม่ได้นำเสนอคดีลุงพล คดีน้องชมพู่คดีป้าแตน แต่ว่าวันนี้เป็นคดีรอบๆกายของลุงพล นั่นก็คือสหายรักของลุงพล ป้าจำลองหรือว่ายายจำลองนั่นเองนะคะ วันนี้เจซีแวะไปที่นะคะไลฟ์สดของทางทนายสมเกียรติโรจนวรกมลแล้วก็คลิปของหลายๆท่านเลยนะคะ วันนี้สรุปบทความได้อย่างนี้ค่ะ สรุปเรื่องราวข่าวสารได้ว่าคดีจำลองเนี่ยมีทางออกให้เลือกอยู่สามทางแพ่งนั้นเพื่อน ซึ่งหนึ่งนั้นก็คือเมื่อตำรวจส่งฟ้องไปก่อนก็ต้องมารอฟังอัยการกลั่นกรองอีกทีนะสามแพร่งที่ว่านั่นก็คือหนึ่งเลื่อนไปอีกนัดหนึ่งถ้าอัยการไม่พร้อมไม่เสร็จนะคะ สองเมื่ออัยการเห็นว่ามีมูลเข้าเขาว่ายายจำลองน่าจะหมิ่นประมาทก็จะต้องสั่งฟ้องไป เราก็เตรียมตัวสู้นะคะสามถ้าอัยการเห็นว่าไม่มีมูลก็สั่งไม่ฟ้องกลับบ้านไปรอคำสั่งชี้ขาดจากผู้ว่าอีกทีหนึ่ง วันนี้นะคะสิ่งที่เราได้เห็นก็คือว่าคดีของยายจำลองวันนี้ออกมาในเส้นทางเลือกที่ก็ไม่ได้อยากเลือกเลยนั่นก็คือเขามีการสั่งฟ้องยายจำลอง จากนั้นก็ทนายสมเกียรติก็จะมีการพูดคุยให้พวกเราได้เข้าใจในมุมมองของข่าวสารตรงนี้นะคะ สรุปคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาของยายจำลองเนี่ยท่านอัยการมีความเห็นสั่งฟ้องคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา โดยมีการอ้างคำพูดต่างๆของยายจำลองของผู้สูญเสียนะซึ่งทนายสมเกียรติบอกว่าฟังไม่ค่อยได้เลยครับในหูผมเนี่ยรวมทั้งมีบางข้อความที่น่าจะเป็นเท็จซึ่งทนายสมเกียรติบอกว่าก็จะตรวจสอบคลิปนะคะน่าจะเป็นเท็จกรณีนี้ถ้าหากเป็นเท็จนะคะคุณคนนั้นก็ต้องรับผิดชอบตรงนี้ทนายสมเกียรตินะคะก็บอกว่าเหมือนกันนะอยากให้ยุติเถอะครับเท่านั้นเองวันนี้ทนายสมเกียรติบอกว่านั่งกับยายจำลองตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสามโมงเย็นอยู่ในห้องควบคุมตัวใต้ถุนศาลนะคะแล้วก็ตัวทนายเองท่านก็อยู่กับยายจำลองแม้กระทั่งนั่งกินข้าวด้วยกันถึงแม้ว่าทางตำรวจบอกว่าทนายไม่ต้องอยู่หรอกเดี๋ยวเดี๋ยวนายประกันเขาก็จัดการให้ทนายสมเกียรติบอกว่าพี่ครับกำลังใจเนี่ยมันก็สำคัญนะ ถ้าเขาได้เห็นหน้าทนายอยู่ด้วยมันก็อุ่นใจนะทนายท่านก็เลยอยู่เป็นเพื่อนยายจำลองจนเสร็จสิ้นจนกระทั่งเอาตัวยายจำลองนี้ออกมานะคะต้องขอชมเชยนายประกันคุณนิชภาเป็นนายประกันที่น่ารักเอาใจใส่ลูกความดีนะคะก็เป็นนายประกันมาจากบริษัทสินมั่นคงนั่นเองนะคะแล้วก็คุณนิชภาเองก็เหมือนกันก็อยู่จนกระทั่งยายจำลองนี้ออกมากินข้าวก็กินอยู่ด้วยกันในนั้นเลยนะคะคดียายจำลองก็มีการนัดนะคะจะมีการนัดคุ้มครองสิทธิในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นี้นี่คือจุดสำคัญนะคะทนายสมเกียรติก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางผู้เสียหายเนี่ยก็จะมีการอลุ่มอร่วยนะคะอยากจะให้รอมชอมกันนะคะเพราะว่าคดีนี้ทนายบอกว่า มาถอนฟ้องก็ได้ถ้าไม่สะดวกจริงๆก็ลองติดต่อมาที่ผมดูผมยินดีนะคะทนายบอกว่าขอเถอะครับ อยากให้รักกันคนบ้านเดียวกันอะไรที่ปล่อยวางแล้วก็อโหสิกรรมกันได้นะคะทนายก็ขออันนี้ยายจำลองไม่ได้ขอเองนะคะทนายสมเกียรติท่านขอเองจริงๆค่ะท่านก็อยากจะให้สามัคคีกันไว้คนบ้านเดียวกันเนาะทีนี้นะคะคดีนี้ทนายว่ามันเป็นคดีที่ไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารอะไรเลยเพื่อนเป็นคดีที่สามารถยอมความกันได้ทำไมทำไมถึงไม่คุยกันนะอันนี้ก็ทั้งที่บอกว่าเป็นญาติเป็นพี่น้องกันเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันด้วยแต่ทนายสมเกียรติบอกว่าจริงๆเราก็อยากคุยแต่ว่ายังยังไม่มีโอกาสได้เจอกันกับทางฝั่งตรงข้ามคุณจอจานนั่นเองนะคะถ้ามีโอกาสทนายบอกว่าก็อยากจะให้ศาลมีหมายศาลไปเรียกตัวผู้เสียหายมาที่ศาลพร้อมกันเลยมาคุยกันต่อหน้าศาลว่าทนายสมเกียรติบอกว่าขอให้ทุกท่านสบายใจก็ คดีของยายจำลองเป็นคดีเล็กๆมากเลยถ้าเทียบกับคดีของลุงพลนะคะจริงๆคดีลุงพลเนี่ยเครียดกว่าคดียายจำลองเนี่ยสิบกว่าเท่าเลยคดีของยายจำลองเนี่ยเด็กๆเพียงแต่ว่ามันมันก็จะมีความสูญเสียสี่เรื่องที่เจสีเนี่ยไปสรุปมาก็คือว่าความสูญเสียที่ว่านั้นก็คือเสียในเรื่องของอะไรเพื่อนเสียเวลาเสียเงินเสีย อารมณ์แล้วก็เสียเสรีภาพด้วยนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นความห่วงใยจากทนายสมเกียรตินะคะท่านก็อยากอยากจะให้เรื่องความสูญเสียมันไม่เกิดขึ้นในการเกิดคดีความต่างๆนี้เพราะว่าจริงๆเรื่องเวลามันก็เสียกันจริงๆมันเพื่อนเงินก็ต้องเสียเพราะว่าอะไรต้องใช้ในเรื่องของการเดินทางกันค่าใช้จ่ายอยู่กินอะไรพวกนี้นะเสียอารมณ์นี่แน่นอนมีเรื่องความขึ้นศาลทำให้เราอารมณ์ไม่สดใสนั่นเองนั่นเพื่อนเสียเสรีภาพถามว่าจริงไหมถ้าโดนเรื่องคดีเรื่องความมันก็ทำให้เราต้อง ต้องไปอยู่ในสถานที่ที่เราไม่ได้อยากไปนั่นเองนะคะนี่คือความหมายของท่านนะคะ ท่านก็อยากจะให้มาคุยกันต่อหน้าศาลจริงๆท่านอยากจะให้รอมชอมอยากจะให้ดีกันนั่นเพื่อนเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้ทนายบอกว่าก็ไม่ได้ไม่ได้กลัวหรือว่าคิดว่าป้าจำลองหรือว่ายายจำลองเนี่ยจะไปติดคุกติดตารางหรอกมันเป็นคดีรกศาลเปล่าๆอยากให้ทุกท่านนั่นก็คือยายจำลองกับทางคุณจอจาเนี่ยหันหน้ามารอมชอมกันนะคะวันนี้เรื่องดีเรื่องนึงเจสีไม่พูดก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นเรื่องของน้ำใจสหายลุงพลก็ต้องมีลุงพลไปอยู่เคียงข้างวันนี้นะคะทนายสมเกียรติบอกว่าก็เห็นลุงพลเนี่ยมาอยู่เคียงข้างยายจำลองในวันนี้เหมือนกันนะคะก็เป็นภาพอบอุ่นนะคะเป็นภาพที่เราเห็นเขาอยู่เคียงข้างกันมาตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวข่าวสารลุงพลโดนเรื่องอะไรยายจำลองก็จะไปอยู่ตรงนั้นวันนี้พอยายจำลองโดนบ้างลุงพลก็มาอยู่เคียงข้างมิตรสหายของเขานะคะเพื่อนอันนี้ก็ทนายสมเกียรติฝากชื่นชมไปที่ลุงพลด้วยเช่นเดียวกันค่ะนี่ทนายสมเกียรติท่านบอกว่ากำลังใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญวันนี้เห็นเขามีดอกไม้ไปมอบให้กันที่หน้าศาลนะก็เป็นภาพที่น่ารักนะคะก็ เป็นภาพที่น่ารักของทางเรายูทูบเบอร์ด้วยลุงพลด้วยนะก็ยายจำลองด้วยนะคะวันนี้ทนายสมเกียรติท่านก็เป็นน้ำใจของท่านเหมือนกันเจสีก็ไปดูคลิปต่างๆก็เห็นว่าท่านก็มีการซื้อน้ำซื้อข้าวเลี้ยงผู้ที่ต้องขังอยู่ในห้องควบคุมตัวนะคะท่านก็บอกว่าท่านตัวท่านเองก็ได้ทำบุญทำกุศลไปนะปกติเท่าที่เราทราบดูทนายสมเกียรติท่านเป็นทนายที่มีมีมีใจของการให้ค่อนข้างจะเราเห็นบ่อยมากเลยนะเพื่อนเดี๋ยวเลี้ยงคนนั้นเดี๋ยวเลี้ยงยูทูบเบอร์คนนี้คือเป็นกลุ่มๆเลยท่านมีน้ำใจต่อยูทูบเบอร์มาตลอดอันนี้เราเห็นด้วยสายตาจากการดูจากคลิปต่างๆจริงๆค่ะนะคะวันนี้ทนายสมเกียรติฝากไว้นะคะว่าให้วางใจประกันตัวมันเป็นเรื่องของระบบที่ศาลก็ขอให้จบกันที่ศาลแล้วก็อยากจะให้ทางผู้เสียหายเนี่ยคิดได้ลดละเลิกการจองเวรจองกรรมกันค่ะมาทนายก็บอกว่ามันก็ไม่ได้มีใครได้ดีจากการจองเวรเนาะไม่มีใครเจริญจากการจองเวรถ้าเขาปล่อยวางนะคะถ้าเขาปล่อยวางได้อยากให้ปล่อยวางแล้วก็มาทำความตกลงความเข้าใจกันดีกว่าทนายสมเกียรติบอกว่าเชื่อผมเถอะผมไม่ได้เข้าข้างใครจริงๆนะทนายสมเกียรติท่านย้ำจริงๆเรื่องนี้ไม่เข้าข้างใครเลยนะคะอยากจะบอกว่าถ้าหากคุณเดินต่อไปแล้วถ้าหากเกิดคดีมันพลิกหรือเดินต่อไปแล้วมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างขึ้นมาเนี่ยเบิกความเท็จมีการอะไรก็ตามที่เป็นข้อกฎหมายที่มี ที่ก็ฟ้องกันไปไม่รู้จักจบจากสิ้นก็อยากจะฝากนะคะยุติได้ก็ยุติเถอะวันนี้นะคะทนายสมเกียรติบอกว่ายายจำลองก็ได้รับบทเรียนนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงจริงๆมันเป็นประเด็นลึกกว่านั้นอีกเยอะที่ทนายสมเกียรติบอกว่าท่านขออนุญาตไม่พูดขอให้พี่น้องยูทูบเบอร์คนเลยนะต้องเอากรณีของยายจำลองนี้เป็นกรณีศึกษานะคะเวลาเราจะพูดถึงใครกล่าวถึงใครเนี่ยในเรื่องของการ พาดพิงเนี่ยถ้าจะให้ดีก็ใช้ใช้เป็นชื่อย่อก็ได้นะท่านว่าอย่างนั้นนะคะเพราะว่า ถ้าเราไปเอ่ยชื่อจริงมันก็จะกลายเป็นการหมิ่นประมาทเขาแล้วก็พอเป็นปัญหาถึงแม้ว่าเราบอกว่าเราไม่ได้ทำแต่ว่าเราก็ต้องเดินทางมาศาลมันก็เสียเวลาเสียเงินเสียทองเสียอารมณ์เสียเสรีภาพอย่างที่เจสซี่สรุปมาเสียสี่อย่างไม่มีใครอยากเสียเลยเวลาเกิดเรื่องเกิดความมันจริงๆค่ะก็ทนายก็อยากจะฝากเตือนให้ทุกท่านได้ข้อคิดกันแล้วก็ย้ำทิ้งท้ายว่าเลื่อนนัดไปวันที่สิบหกพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะคะขอบคุณนะคะบทความนี้เจสซี่ไปสรุปมาจากหลายคลิปเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นคลิปของทนายสมเกียรติคลิปของเหล่าบรรดายูทูบเบอร์ที่อยู่ทางบ้านลุงพลนะคะขอบคุณ ความคิดเห็นของทนายสมเกียรติด้วยเจสซี่เนี่ยก็ไม่เข้าใจในบางประเด็นก็เลยส่งข้อความไปปรึกษาท่านว่าตัวเจสซี่อยากจะได้คำแนะนำในการนำเสนอเรื่องนี้นิดนึงนะคะเห็นโพสต์ของท่านพูดนะคะเดี๋ยวเจสซี่ไปดูที่โพสต์ของทนายสมเกียรตินิดนึงนะคะเพื่อนโพสต์ของท่านก็ขึ้นไว้เมื่อ สี่ห้าชั่วโมงที่ผ่านมาท่านเขียนว่า ในความคิดผมคนที่ถูกดำเนินคดีก็คือคนที่กำลังตาบอดในทางคดี หรือคนที่กำลังหลงทางทนายคือเข็มทิศและนายพรานที่จะต้องพาเขาเดินออกจากป่าให้ได้ต้องไม่พาเขาหลงทางปลอถ้าหลงก็ตัวใครตัวมันห้าห้าห้าหลังจากนั้นตัวเจสีเองก็ อย่างที่บอกเพื่อนๆเมื่อสักครู่นี้ตัวเจสีเองเนี่ยก็อยากจะ อยากจะได้คำอธิบายขยายความนิดนึงนะคะว่าความหมายตรงนี้พอไปขอความรู้ท่านนั่นแหละค่ะทนายสมเกียรติบอกว่าเรื่องนี้ท่านแค่จะสื่อสารว่าคนที่โดนฟ้องเขาไม่ได้รู้เรื่องกฎหมายไม่รู้จะสู้คดียังไงไม่รู้จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองยังไงทนายก็คือผู้รู้ก็เปรียบเสมือนเข็มทิศหรือคนที่มีความชำนาญถ้าเปรียบว่าหลงป่านายพรานก็คือผู้ชำนาญทางที่จะพาคนเหล่านั้นออกจากป่า ทนายก็คือคนที่จะพาคนที่ถูกดำเนินคดีออกจากทางตันแล้วก็ต่อสู้ในทางที่ถูกกฎหมายเท่านั้นถ้าทนายดีก็เหมือนมีเข็มทิศมีนายพรานชี้ทางออกแค่นั้นเองขอบพระคุณบทความดีๆของทนายสมเกียรติเช่นเดียวกันค่ะวันนี้เจสซี่ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามช่องมุดาไกลบ้านเจสซี่หัวฟูก็จะมาอัปเดตข่าวสารทางบ้านกกอกนะเพื่อนๆให้รับทราบโดยทั่วกันไม่ว่าจะเป็นคดีน้องชมพู่คดีลุงพลคดีป้าแตนและนะคดีรอบๆนะข้างคนรอบตัวลุงพลป้าแตนนะคะนี้อย่าลืมมีมีทนายทั้งหมดสี่ท่านดูแลคดีให้ลุงพลนะคะนั่นก็คือคดีชมพู่ก็จะมีทนายนะคะทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายรัชพลสิริสาครทนายอาคมคงสวัสดิ์และทนายสมเกียรติโรจนะวรกมลท่านก็ดูแลคดีรอบๆข้างของลุงพลซึ่งก็หนักหน่วงไม่ได้แพ้ไปกับนะคะคดีน้องชมพู่เลยนะคะวันนี้ล่ำลากันไปก่อนค่ะเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ